โอ้ยเนี่ยก็ปีใหม่แล้วนะเนี่ยทำไมฉันถึงไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลย แถมแม่ให้ไปซื้อของที่ตลาดอีกด้วย น่าเบื่อจังเลย เบื่อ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  นายนี่มันเป็นเจ้าเด็กขี้บ่นจริงๆเลย รีบไปซื้อของเถอะเดี๋ยวก็เย็นซะหรอก ก็ฉันอยากไปทะเลบ้าง อยากไปช้อปปิ้ง แถมยังอยากซื้อของเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนี่นะ นายนี่มันไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยนะเจ้าสล็อต โอ้โอ้โอ้เจ้าเด็กมีปัญหาเอ้ย เฮ้ย เร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้สวนสนุกของเราเนี่ยเปิดให้เล่นฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลยจ้า เอางั้นเลยเหรอหัวหน้า นานานาเมื่อวานเนี่ยเด็กตกชิงช้าขาขาดไปคนนึงสวนสนุกของเราเนี่ยไม่มีใครมาเล่นเลย ต้องหาลูกค้าสักหน่อย โอ้ฟรีงั้นเหรอ นายคิดเหมือนฉันไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง ฉันฉันก็อยากคิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสองแต่ว่านายต้องไปซื้อของให้แม่นายนะ เอาไว้ตอนขากลับแล้วกัน ฟิว ดิสนีย์แลนด์เย้ เจ้าบ้าเอ้ยเดี๋ยวนายก็โดนดุเอาหรอก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอะไรกันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเล่นสวนสนุกดิสนีย์เวิลด์กันค่ะ โอ้โห เห็นของเล่นหลายๆอย่างเนี่ยก็น่าเล่นไปหมดเลย มีทั้ง Pirates of the Caribbean นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้โอ้นั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะพวกเราติดอยู่ในนี้ทำยังไงดี ว้าวว้าวว้าวแกนมันหลุดแล้ว นี่นายคิดเหมือนฉันไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสองที่นี่นี่มันปลอดภัยไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องไปเล่นสวนสนุกนี้ให้ได้ ฉันอยากจะมีวันปีใหม่ที่มันดีๆกับเขาบ้าง ของเล่นชิ้นแรกที่เราจะมาเล่นกันนะคะนั่นก็คือ Disney Frozen นั่นเอง เอาละเมื่อไม่มีคนต่อคิวนะคะ เราขอตัวไปก่อนเลยแล้วกัน นี่หนูๆจ้าเชิญเล่นได้ตามสบายเลยนะ ฉันว่าแอนนาผมเหมือนขนมปังฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย เอาล่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นฉากน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โหไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลุออกมาตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันว่าเราตายแน่ๆเลย เอาล่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอารางเลื่อนออกมาก่อนค่ะ มาแล้วครับเจ้านายโอ้เมื่อรางเลื่อนมาเรียบร้อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันก่อนรอฉันก่อน เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรานั่งรางเลื่อนไปเลยนะคะยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนที่นี่แหละคือสวนสนุก Frozen ฉันจะพานายสนุกสุดมันไปกับหิมะเลย ใช่ดูเจ้านายนั่นสิเล่นกีตาร์ได้ดีมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะทะลุตรงนี้ไปเลยเหรอเออ เข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นห้องโถงของแอนนาแล้วก็เอลซ่าค่ะ Let it go Let it go ว้าวห้องต่อไปจะเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย เอาล่ะเตรียมตัวหัวมงฟุ้ง เฮ้ย ห้องต่อไปนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีโจรผู้ร้ายด้วยค่ะ ฉันจะยิงแก ฉันจะยิงแก เฮ้ยอย่ายิงผม อย่ายิงผม ไปที่ห้องต่อไปกันเลย โอ้ย เดี๋ยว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 อือหืออือหืออือหือเต็ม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 หน้าเราพอดีเลย นี่กะว่าจะฆ่าเราในสวนสนุกเลยหรือไงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกมึนหัวกับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้จังเลยอะห้องนี้น่าจะเป็นห้องสุดท้ายหรือเปล่า เป็นห้องของเจ้าราฟนะคะ ตุ๊กตาหิมะนั่นเอง พอเราทะลุไปที่สวนแล้วก็ ก็จะเจอสวนหลังบ้านของแอนนาเอลซ่าแล้วก็ตัวละครต่างๆใน Frozen ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ โหไม่เห็นมีอะไรเลยอะตรงเนี้ยฟืบโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นี่พูดไม่ทันขาดคำไปเจ้าเครื่องเล่นนี้มันก็พังซะแล้ว ช่วยเรียกรถพยาบาลด้วย ในโซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของเล่นเด็กค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่ดูติดบั๊กน่าดูนะ เดี๋ยวเราลองหาอะไรเล่นสักชิ้นหนึ่งดีกว่านะคะ โอ้โห อันนี้เนี่ยหลุดออกมาจากแกนเลยอะแล้วเราจะนั่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห นี่เลยขาแดนของจริง โจโจโจพรึมพรึมวางไอ้สายย่อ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  โอ้ยเครื่องเล่นนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นที่ดูพังๆไงก็ไม่รู้นะคะโอ้ยก่อนที่เราจะมึนหัวตาย ไปที่เครื่องเล่นอื่นกันเลยดีกว่าหูยอยากเล่นบ้านผีสิงจังเลยอะฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับเด็กๆทุกคน นี่คือบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในสวนสนุกของเรา ดูที่หน้าฉันแกก็น่าจะรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน พูดจริงๆไม่ติงนัง นี่นายกล้าเล่นบ้านผีสิงเหรอ ครั้งที่แล้วนายยังฉี่แตกอยู่เลยนะ ครั้งนี้ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว ปีใหม่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ไปกันเถอะ เข้ามาเลยเจ้าหนู พวกเราเตรียมพร้อมต้อนรับแกเต็มที่แล้ว อะไรภาพวาดมันจะน่ากลัวขนาดนี้ละเนี่ย อุ้ยที่นั่งเนี่ยเป็นรูปมือด้วยนะคะ ขออนุญาตนั่งหน่อย เฮ้ยเราหลุดออกมาจาก เดี๋ยว เข้าไปในร่างก่อน มา โอเคเรียบร้อย ด่านแรกนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีผีตัวแบบง่อยๆหน่อย หมุนติ้วๆอยู่เลย ง่าฉันเป็นผีของปลอม โหใครไม่บอกก็รู้แล้ว ฉันเห็นแกนนายด้วย เฮ้ยนี่มันผีอะไรเนี่ย ผีชักกระตุกไง โอ้ยข้างในนี้นะคะ มีรูปภาพโบราณโบราณเต็มไปหมดเลยค่ะ แถมยังมีเหรียญด้วยเหรอ มีเหรียญอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ย เฮ้ยตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ พวกเราจะจับตามองแก โอ้ยอย่า อย่าฆ่าเรา อย่าฆ่าเรา เออ นี่นายหัวฉันขาดหรือเปล่าอ่ะมันเป็นแค่ ซี จี เท่านั้นแหละนายอย่าขี้กลัวไปเลยนะเฮ้ยก็ฉันกลัวนี่นะ นี่มีผีจริงๆด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีผีแดนซ์เต็มไปหมดเลยอ่ะ โจพรึมพรึมมาโจพรึมพรึมนี่ก็โจพรึมพรึมตลอดเลย ห้องนี้ คนเลยนะคะเนี่ย โรงแรมร้างนี้เป็นของฉัน โอ้โหยดูสิ นี่มันสุสานที่มีต้นไม้ปีศาจซะด้วย <laughs> มนุษย์ตัวนี้จะต้องตกไปจากรางแน่นอน ฉันก็มีท่าทีว่าจะตกไปจากรางนะเนี่ย มีผีมาต้อนรับเราอีกแล้วค่ะ เฮ้ย พวกนายนี่ <laughs> พวกนายจมดินลงไปอย่างเงี้ย แม่ไม่ว่าเหรอ แถมยังมีปีศาจต้อนรับเราตลอดด้วย ว้าว มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ดูตรงนั้นสิ เหมือนมีใครกำลังรอต้อนรับเราอยู่ก็ไม่รู้ แถมหน้าตาก็น่ากลัวมากๆด้วย นี่คือหลุมศพของแก <laughs> ไม่มีทางเอ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย มี jump scare แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย กว่าจะมาถึง ฉันกลัวจนฉี่จะแตกอยู่แล้วเนี่ย ฉันเตือนนายแล้วใช่ไหมเล่า เดี๋ยวเราไปดูของเล่นอื่นดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าไอ้เจ้าเครื่องเล่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่ดูลงทุนมากๆเลยนะคะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีเครื่องเล่นปลาฉลามด้วยนี่นา น่าจะเป็นนีโม่นะเนี่ย รีบวิ่งไปกันเลย วู้ นี่พวกนายจะพลาดเล่นล่องแก่งของเราเหรอ นั่นน่ะสิสนุกมากเลยนะ เขาบอกว่าล่องแก่งน่ะ นายไม่อยากเล่นเหรอ ของสยิวกิ้วแบบนั้นน่ะ ใครจะอยากเล่นกันเล่า ฉันอยากเล่นน่ะ พาฉันไปเล่นหน่อย โอ้ มันมาแล้วมันมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราลัดคิวตรงนี้เลยละกัน ขอนั่งหน่อยครับ ปึ้ง โอเค ตอนนี้นะคะล่องแก่งเนี่ยเข้าไปในลานจอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟรึบ นี่มันเหมือนในดิสนีย์ที่แป้งเล่นเลยนะเนี่ย เอาล่ะเมื่อเตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เรายังมีของเล่นที่เสียวกว่านั้น นั่นก็คือตรงนี้เอง อุ้ยสูงมากเลย สูงมากเลย ว้าวโอ้ยนี่นายทายากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ฉันก็แค่อยากจะยืนอยู่ตรงนี้บ้างอะเด็กเจ้าเด็กคนนั้นน่ะอันตรายนะทำแบบนั้นน่ะขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ดูเหมือนว่านายจะโดนดุแล้วนะ เครื่องเล่นอันต่อไปนะคะนั่นก็คือบ้านต้นไม้นั่นเอง ผ่านมาเนี่ยสะดุดตามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องเล่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่สูงสุดๆเลย เอาล่ะเดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูดีกว่าว่ายอดบนสูงๆเนี่ยเราจะเห็นสวนสนุกชัดหรือเปล่าเนาะ นี่ดูสิ ข้างบนตรงนี้นะคะ เห็นสวนสนุกรอบๆเต็มไปหมดเลย แถมเครื่องเล่นที่เราจะไปเล่นต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นดีโมอันนั้นค่ะ ฉันดีใจจังเลยที่เราได้เข้าสวนสนุกนี้เนี่ย นี่แหละชีวิตของเด็กหนุ่ม นายไม่ต้องทำท่าเวอร์วังรังเวอร์ขนาดนั้นก็ได้มั้ง ว้าว ข้างๆตรงนั้นมีรูปไข่อะไรด้วย ไม่แน่นะ อาจจะเป็นไข่ช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ฉันอยากจะกินขนมหวานจะแย่อยู่แล้ว ฉันว่าเราไปเล่นเครื่องเล่นนั้นก่อนดีกว่ามา งั้นพวกเราก็ไปกันเลย วู้ฮู้ อ๋อ เครื่องเล่นนี้นะคะ เป็นเครื่องเล่นรถแข่งนั่นเอง พอจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามาจากการ์ตูนเรื่องไหน เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย มาเลยมาเลยมาแข่งรถกัน ทำไมแขนนายใหญ่ขนาดนั้นเล่า พอดีว่าเมื่อวานฉันโดนยุงกัดน่ะแล้วมันก็บวม นี่เราเปลี่ยนชุดเหมือนคนนั้นได้ไหมนะ อ่าเปลี่ยนชุดได้ด้วยค่ะ เย้ ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเหมือนตัวละครในเกมแล้ว เอาละมาแข่งรถกันเลยดีกว่าเฮ้ยฉันขอรถคันนี้เลยแล้วกันฟรึบอู แรงซะด้วย เอ้ยเอ้ย นี่ยังไม่ทันไรฉันก็ดิฟแล้วอ่ะเนี่ย นี่นายขับรถดีๆหน่อยสิเดี๋ยวฉันคงมึนหัวหมดหรอก งาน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  ไม่รู้จักสล็อตซอยสี่ซะแล้ววู้ฮู้ เฮ้ต่อไปเราจะเล่นเครื่องไหนดีนะ นี่หยุดก่อนได้เจ้าหนู นายจะไม่ลองเล่นฉันหน่อยเหรอ บักไลเยียเลยนะ เออแต่ว่าเครื่องเล่นของคุณลุงมันดูไม่ค่อยปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้สิ ใช่ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนะ รับรองนะปลอดภัยแน่นอนถ้าลุงยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ก็ได้ โอ้เครื่องเล่นบักไลเยียนะคะเหมือนกับยานอวกาศเลยล่ะ วึบ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาแล้วนี่นะนี่มันจะรวดอะไรกันล่ะเนี่ยว้าว ดูสิเจ้าเครื่องเล่นนี้ก็ไม่เลวนะคะดีที่มันไม่ติดบั๊กด้วยแถมยังสนุกสนานอีกด้วยโอ้สูงมากๆเลยวู้ฮู้ฉันชอบนะเนี่ยว่าแต่คุณลุงครับปิดเครื่องเล่นนี้ได้ไหมพวกผมเริ่มมึนหัวแล้วอะคือคือว่าฉันปิดเครื่องเล่นนี้ไม่เป็นน่ะนายก็เล่นจนกว่ามันจะปิดเองแล้วกัน ช่วยพวกเราด้วย โอ้ยหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ตรงนั้นเนี่ยมีห้องปฐมพยาบาลพอดีเลยค่ะโอ้ยขอเข้าไปรักษาตัวซะหน่อยนะคุณหมอครับผมมึนหัวมากๆเลยครับอย่ากังวลไปเลยจ้ะเจ้าหนูน้อยเอาล่ะเดี๋ยวหมอจะตรวจให้นะจ๊ะไปที่ห้องตรวจกันเลยเฮ้แล้วห้องตรวจมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย นี่ไงมันมีคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอครับนี่ช่วยตรวจผมหน่อยฉันก็อยากตรวจให้นายนะแต่ช่วยเอาขาลงได้ไหมเท้านายเนี่ยเหม็นมากเลยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีห้องรักษาความปลอดภัยค่ะเราสามารถที่จะเป็น security ได้ด้วยนะเอาล่ะลองเปลี่ยนชุดดีกว่านี่ยามสล็อตมาแล้วใครที่ทำเครื่องเล่นของสวนสนุกนี้พังแล้วก็ฉันจะจับนายเข้ามาในกรงขังเลยแต่ว่าที่นี่มีแค่เราแล้วเราก็ทำพังด้วยนะเออนั่นสิเนาะไม่เป็นไรหรอกถ้านายทำพังก็ช่างมันในกรงขังนี้นะคะก็มีคนติดคุกอยู่ด้วยนี่นายไปทำอะไรมาทำไมโดนจับขังคุกล่ะ ฉันไม่อยากพูดกับเด็กน้อยอย่างนายหรอกคดีของฉันน่ะมันยิ่งใหญ่ยิ่งนักฉันไปดึงจมูกมิกกี้เมาส์หลุดยังไงล่ะโอ้โหนี่มันร้ายแรงขั้นเทพเลยนะนั่นน่ะ ให้พักเบรกกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเราไปเล่นนี่ดีกว่า Pirate of the Caribbean โอ้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะกัปตันแจ็คสเปโร่เนี่ยมายืนต้อนรับเราแล้วเนี่ยโอ้โห กัปตันดูแบนจังเลยนะครับใช่สิก็ฉันไม่แค่ป้ายโฆษณาแค่นั้นนี่นาเดี๋ยวก็ฟันซะหรอกอ๋อ เจ้านี่เนี่ยเป็นไวกิ้งนี่เองค่ะวู้ โอ้ยเสียวมากเลยนะเนี่ยขอสูงกว่านี้หน่อยครับนี่จะตีลังกากลับหลังหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะโอ้ยสูงจริงๆด้วยว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไหวแล้วนี่ฉันจะเกาะหลังนายไม่อยู่แล้วนะเนี่ยเกาะไว้นะเจ้าสล็อตนายกำลังดึงเสื้อฉันคอยืดหมดแล้วว้าว ในโซนนี้นะคะก็จะมีเครื่องเล่นปลาฉลามโยกย้ายโยกย้ายแบบนี้แล้วก็มีเครื่องเล่นเต่ามหาสนุกนะคะซึ่งแป้งขอเลือกเป็นเครื่องเล่นเต่ามหาสนุกแล้วกันมาแล้วครับมาแล้วครับยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยค่ะเครื่องเล่นของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเร็วมากๆเลย นี่มันเครื่องเล่นเต่าล้านปีชัดๆเลยตรงข้ามเนี่ยนะคะก็จะเป็นเจ้าดอลลี่แล้วก็ขอภาวนาให้เครื่องเล่นนี้นะคะไม่ตกรางละกันโอ้โหมาถึงแล้วโอ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยดีนะที่พวกเราเนี่ยชีวิตยังไม่ถึงคาดปิดท้ายกันด้วยโซนสวนน้ำของสวนสนุกนี้ดีกว่านะคะโหน่ารักมากๆเลยค่ะมีสวนน้ำให้เราเล่นด้วยนะแล้วก็มีของเล่นต่างๆที่เกี่ยวกับสวนน้ำมากมายเลยโอ้ ฟินจังเลยนอกจากนี้ก็ยังมีอ่างจากุชิให้เราได้แช่กับเพื่อนๆด้วยนะคะและถ้าใครอยากสนุกสุดเหวี่ยงกับสวนน้ำนี้เลยก็ต้องเครื่องเล่นนี้เลยค่ะสไลเดอร์ยักษ์มหาสนุก เอาล่ะนั่งได้หรือเปล่าอ่ะ นั่งได้ไหมอ่านั่งได้แล้วโอ้ ห่วงยางตรงนี้นะคะใส่เป็นบิกินี่ด้วยล่ะวู้ฮู้ เฮ้ยทำยังไงดีฉันเริ่มมึนแล้วนั่นไงตะแคงข้างแล้วด้วยไม่เป็นไรหรอกสนุกมากวู้ แล้วก็ลงไปเลย นี่นะคิดว่าพวกเราจะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะฉันก็ไม่รู้สิช่วยด้วยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายฉันว่าฉันจะไม่มาเล่นสวนสนุกนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันมีแต่ของเล่นพังๆทั้งนั้นเลยนายว่าไหม ใช่น่ากลัว นี่นายลืมอะไรไปหรือเปล่าอะไรหรอกับข้าวของแม่นายนายยังไม่ซื้อเลยนะเฮ้ยสวยแล้ว น้องๆคนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆจะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ